สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับของอาจารย์เต่าทองนะทุกคนนะ ครับก็เป็นบ้าน ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยนะครับ บ้านปูนข้างล่างทาสีฟ้ารั้วสีชมพูนะครับผม แล้วครับวันนี้นะครับแมงกะบี้จะไปไหนนะครับเดี๋ยวจะขี่รถไฟฟ้า นะครับจะขี่รถไฟฟ้าพา FC เนี่ยไปเที่ยวชมหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเรา survey ข้างหน้าก่อน วันนี้บรรยากาศสดใสครับ ฝนไม่ตกนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะทุกคน นี่ครับคลองส่งน้ำ คือคลองส่งน้ำเนี่ย อยู่ตรงหน้าบ้านของอาจารย์เต่าทองเลยนะทุกคน ก็มาจากอ่างเก็บน้ำที่ไปปล่อยปลา นะครับ เนี่ยครับหน้าบ้านเต่าทองอยู่เนี่ย ก็คือตรงนี้อยู่ใกล้มากเลยครับ แล้วผมก็เดินมาตรงนี้ นะครับก็เหมือนเขาหาปลาหรืออะไรสักอย่าง นะครับน่าจะเป็นการ ใช้พาลี่นะ ใช้พาลี่นะครับผม ก็คิดว่าตรงนี้ปลาน่าจะไหลมาตามน้ำ นะครับเนี่ย ก็คือเปิดประตูระบายน้ำนะครับ น้ำก็ไหลมาที่นี่นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยครับพาลี่นะครับ เอาแบบนี้เลยนะทุกคนนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาดูเป็นรอบนะครับ คิดว่าจะมาดูปลาข้างในเป็นรอบนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมมีจังหวะที่เขา นะครับมากู้ปลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะถ้าเกิดว่าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับผม นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะพาทุกคนนะครับ ขี่รถชมนะครับหมู่บ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยว จะพาไปอันนี้ก่อน รถไฟนะครับรถไฟวิ่งผ่านนะครับด้วยนะครับเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะ อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงรถไฟฟ้าของอาจารย์เต่าทองนะครับคันนี้ นะครับ ก็เป็น FC ใจดีที่มอบให้นะครับผมตอนนี้ก็ เขาก็อยู่ที่บ้านเกิดของเขาเนาะนะครับมานะครับผม พร้อมนะฮะผมถามอาจารย์แล้วว่าแบตเต็มไหมอาจารย์บอกว่าแบตเต็มนะครับแบตเต็ม นะครับ <laughs> ขอให้เต็มจริงๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้แมงกะบี้พร้อมแล้วนะทุกคนนะ มันนะครับ ลองดู นะครับ ไปที่ รางรถไฟก่อน นะครับ เคลื่อนตัวแล้วนะครับ อันนี้นั่งสบายครับ3ล้อนะครับ3ล้อ นะครับ3ล้อนะทุกคน น้องหมาก็กลัวๆเนาะ นี่ครับทุกคนนะผมบิดมาแล้วนะ ครับผมบิดมาแล้วนะครับ ไป เห็นเงาผมไหม ใช้ความเร็วนะครับไป20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ <laughs> ขี่ไปเรื่อยๆเจออะไรเจอวัวนะทุกคน นะครับเจอวัว อุ๊ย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  เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นก่อนนะครับรถไฟนะ FC ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกนะฮะแล้วก็ไปไหนต่อซ้ายซ้ายซ้าย นะครับต้องเลี้ยวซ้ายไปทุกคนนะฮะนี่ นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าระวังรถไฟนะครับ100 เมตรนะครับ นี่ป้ายบอกนะครับ นี่ครับ รถไฟนะครับ100 เมตรนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมได้ยินสัญญาณนะครับเหมือนรถไฟจะมานะทุกคนเนาะไป นะครับ ไปดูซิรถไฟจะมาจริงไหมเฮ้ยมาจริง FC รถไฟมาจริง เอ๊รถไฟไปแล้วอ้าวโอ้รถไฟไปเร็วมากเลย FC นะฮะแมงกะบี้มาถูกช่วงนะครับแต่ว่าไม่ทันรถไฟนะครับ เสียดายจังเลยเพิ่งออกมานะครับ ไปแล้วรถไฟ นะครับว่าจะขอชมรถไฟหน่อย ไปแล้วนะครับ สัญญาณรถไฟก็ เปิดแล้วนะครับทุกคน ก็สรุปแล้วนะครับทุกคน รถไฟไปแล้ว นะครับ โอ้เมื่อกี้ไม่ทันนะแต่ก็โอเคอะนะครับแต่ก็ทำให้ FC ได้เห็นภาพ รถไฟวิ่งแต่ว่ามันไกลนะเมื่อกี้ FC ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะรถไฟวิ่งนะฮะ มาแล้วนะครับนี่รางรถไฟนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอที่ท่าอะไรนะท่ากระสังนะฮะ ไปไหนมาครับ <laughs> เกี่ยวหญ้านะ
เกี่ยวหญ้าครับ
ครับผมเอาไปให้วัวแน่นอนนะครับ
ให้ควายครับ
เอาให้ควายเนาะโอเคนะครับมีวัวกับควายนะครับทุกคน นี่ครับ FC ครับ ก็ตรงนี้ก็ ติดกับรางรถไฟนะทุกคนนะ ผมถามอาจารย์เต่าทองแล้วนะครับเขาบอกว่าต้องไป ที่นู่นนะครับ อำเภอกระสังนะครับนะ นู่นเลยท่าเขาอยู่นู่น นะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถนะครับ เดี๋ยวผมลองขี่ไปข้างหน้าก่อนนะทุกคนเนาะ นะครับ นะขึ้นรถก่อน ฮึบ ชึบ อ่ะ รถอันเนี้ยมันเป็นรถ3ล้อใช่ไหม FC นะครับเวลาผมขี่เร็วๆอ่ะมันแวนะ ครับผมเองก็ไม่ค่อยได้จับนะฮะก็ จริงๆนะไม่ค่อยมีโอกาสได้จับนะ อ่ะ ผมเจออะไร นี่ครับตรงนี้ครับ ผมเจอนี่ครับผม นี่เขาเรียกอะไรนะ FC ใส่มองใช่ไหม นะครับผมว่ามองนะเขาเรียกว่ามองใช่ไหมอ่ะ นะครับใส่ใจได้แต่มองนะครับใส่มองได้ทั้งปลา เห็นปลาช่อน FC ไอ้ย่า นะครับมีปลาช่อนให้ผมเห็นด้วยนะครับ ผมไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้นานแล้วนะ แต่ว่ามันจะตัวดำๆนะมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นด้วยตาเปล่าของผมแต่ว่า FC จะไม่เห็นเหมือนผมนะเพราะว่าปลาช่อนเห็นคนปุ๊บมันจะหายครับ เมื่อกี้เห็นเลยอะปลาช่อนอะนะครับ เขาเรียกว่าใส่มองนะทุกคน นะครับมอง นี่ ใส่มองนะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นข้างบนกันนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีอันนี้ครับเนี่ย ไอ้ตรงขั้นเนี่ยครับผมนี่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจทุ่งนากัน ไปทางไหนก่อนดี FC นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปทางซ้ายก่อนเนาะ โอเค ลุย นะครับทุกคนโอ้แววแวนะครับนะ ไปซ้ายมือก่อนนะครับ แสงยามเย็นๆนะทุกคนนะ นะครับสถานีรถไฟนะครับ ไม่ใช่สถานีรถไฟรถไฟวิ่งผ่านนะครับ นะ เราจะค่อยๆไปนะครับ นี่อุ้ยทุ่งนาเขียวขจีเชียว นะครับ นะครับ บ้านอาจารย์เต่าทองเนี่ยนะครับ ธรรมชาติดีนะครับ ธรรมชาติดีนะ เห็นทุ่งนาด้วยสีเขียวนะครับ มองตรงไหนก็เป็นสีเขียวนะครับผม ดีมากเลยเนาะ นะครับ ก็ถือว่าการมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดนะครับ ผมว่าดีที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องไปดิ้นรนนะครับ ไม่ต้องไปในจุดที่อยู่แล้วไม่มีความสุขนะทุกคนนะครับ มาจากที่ไหนเราก็กลับที่นั่นนะครับผม เหมือนผมเนี่ย ผมก็กลับกำแพงเพชรนะครับ ไปอยู่กำแพงเพชร อาจารย์เต่าทองอยู่บุรีรัมย์ก็กลับมาอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม แต่ว่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน ผมก็จะค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะ คือรถคันนี้ความเร็วดีไหมดีครับ นะ ถ้าเทียบกับรถของเอ็มเดอร์ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยนะครับ รถคันนี้ ผมว่าความเร็วเยอะกว่านะครับ เยอะกว่า เพราะของเอ็มเดอร์เนี่ยเป็นรถ2ล้อใช่ไหม แต่ว่าคันนี้มันเป็น3ล้อนะทุกคน แต่ว่าสังเกตที่เนี่ยจะมีลวดหนามนะครับ มีรั้วนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะป้องกันนะครับ ป้องกันพวกควายพวกวัวเนี่ย หลุดเข้ามานะครับ เข้ามาแบบว่าในนาข้าวนะครับผม อันนี้ผมขี่เร็วไม่ได้เลยทุกคน ก็เพราะว่ามันมีหลุมครับเนี่ยทางโลกพระจันทร์เลยนะ โอ้โห นะครับ อุ้ยเจอกองฟางด้วยสวยนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ FC ได้ดูกันนะครับ ผมเข้าไปไม่ได้นะเขาล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วแล้วก็มันก็เป็นที่ส่วนบุคคลเนาะนะครับ นี่ครับผมสวยนะ โอ้โหนะครับทุกคน ธรรมชาติเนาะนี่ครับผมก็ซูมไปไกล อันนี้เป็นกองฟางที่แบบว่ามันจะมีไม้ปักตรงกลางนะ แล้วก็ผมก็ว่าเอาไว้ให้วัวให้ควายนั่นแหละนะครับนะครับ ธรรมชาตินะครับ ก็มีรถนะครับแล่นผ่านนะครับผม แล้วก็มีเสาไฟฟ้านะครับตลอดแนวเลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขี่ไปอีกนะครับผมอึ๊บ ที่นี่ก็มีบ้านคนอยู่ด้วยนะ FC นะ ก็มีแบบทุ่งนา มีบ้านคนนะครับ โอเคครับ ถนนเริ่มดีแล้วนะครับ โห ธรรมชาติสวยมาก FC นะฮะ สวยๆ นะครับผม โอ้ นะครับ สวยจริงๆ นะครับ คือใครจะคิดแล้วครับว่าถนนลาดยางเนี่ยก็จะมีนะครับ ติดกับนาข้าวนะทุกคนนะ นะครับผม นี่ ผมว่าที่นี่นะปลาเยอะนะทุกคนนะครับ บิดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ก็ขอให้พลังแบตของอาจารย์เต่าทองเต็มนะครับ ถ้าบอกว่าแบตเต็มนะครับ ผมขี่ไปสักพักแบตหมดนี่จบกันเลยนะทุกคนนะครับ ภาวนาให้แบตของอาจารย์เต่าทองมันโอเคนะครับผม ก็รู้สึกสบายนะ FC นะ รถไฟฟ้าเนี่ยทำให้เรามีความสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักใช้นะครับ ต้องรู้จักใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าขับตลอดตลอดแบบไม่ต้องเดินเลย อันนั้นไม่สนับสนุนนะทุกคนนะ นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ แมงกะบี้ก็ลงแล้วนะครับ FC ครับ มาดูนะครับ ทุ่งนายามเย็นนะครับ กับแมงกะบี้นะครับ ที่บ้านของอาจารย์เต่าทองนะครับผม นี่ข้าวต้นสูงนะ FC นะครับ ไม่รู้ว่าข้าวที่นี่พันธุ์อะไรนะฮะ แต่ก็โอเคอะนะครับ สวยอยู่นะครับ เนี่ย หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ธรรมชาติ FC นะ ธรรมชาติเลยอะนะครับผม เนี่ย ทุ่งไร่ทุ่งนานะทุกคนนะครับ นี่ครับ แมงกะบี้ก็เดินไปที่หัวคันนานะครับ จริงๆอะ ถ้าถามว่าแมงกะบี้น่ะมีไร่นาไหม แต่ก่อนมีครับ แต่ว่าชีวิตมันพลิกผันนะครับ พอพ่อเสียก็ลูกๆ ก็ขายที่นา แล้วก็เอาตังค์มาแบ่งกันหมดนะครับ ผม ถ้าผมย้อนไปในอดีตนะครับ ในส่วนที่เขาแบ่งให้ผมนะ่ะ ผมจะไม่ขายเลยนะทุกคน นะครับ เสียดายมากเลยนะ ที่รักษา มรดกที่ทางของเรา ไม่ไว้ไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าเกิดว่าที่นาตรงนั้นยังอยู่นะ กับแนวความคิดของแมงกะบี้เนี่ย ผมว่าใช่เลย นะครับ ผมสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มันมีประโยชน์ แล้วก็มันเป็นการงานการอาชีพของเรา นะครับ เสียดายจริง ๆ นะครับ นะไม่เป็นไรเนาะ ชีวิตคนเรานะครับ ไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะทุกคนนะ ครับ อย่าไปจมปากอยู่กับอดีตนะครับ เพราะอดีตมันพลาดมาแล้วมันก็พลาดไปเลยนะ แต่ผมขอบอก FC นะครับ คนเรา เคยผิดพลาดในอดีต ก็ เอาความผิดพลาดนั้นเป็นครูนะครับ เอาความผิดพลาดนั้นเป็นครู เพราะว่าเราน่ะ กลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แล้วก็ย้อนเวลาไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่ดีก็ จำไว้เป็นบทเรียน นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ นะครับ มีบทเรียนมีความทรงจำกันทุกคนแหละ นะครับ คนเราไม่รู้อนาคตเนาะ ตอนนั้นความคิดผมเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของอายุ วัย20นะวัย20กว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง30นะช่วงนั้นน่ะ ที่ตัดสินใจขายที่ขายทางเนี่ย คือพออายุ30มาปุ๊บ ความคิดมันก็เริ่มเปลี่ยนนะครับนะ ผมเข้าใจแหละว่าช่วงวัยอ่ะ20กับ30ไม่เหมือนกัน นะครับผม แต่ผมก็เริ่มคิดได้นะครับ ช่วงอายุที่แบบว่าใกล้ๆจะ30แล้วนะทุกคน นะครับ วันนี้ FC ก็ได้ดูทุ่งนานะครับทุกคน นี่สวยมากเลย นี่ต้นตาลนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบต้นตาลมากเลยนะ ชอบต้นตาลชอบบรรยากาศที่ ท้องไร่ท้องนานะครับ ครับผมที่ผมเงียบเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ FC ได้ฟังเสียงนกร้อง ได้ฟังเสียงจากธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถสูดลมหายใจไว้ได้เต็มปอดนะทุกคนเนาะ เสียดายนะ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมมีไร่มีนาแล้วผมไม่ขายนะ แน่นอนครับ แมงกะบี้เปิดคาเฟ่กลางทุ่งนา สร้างโน่นสร้างนี่นะครับ ให้คนมาเที่ยว แล้วก็ตัวแมงกะบี้เองก็จะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะนะครับ ไม่เป็นไรเนาะนะครับ สักวันหนึ่งถ้าเรามีเงินแล้วนะครับ เราก็สามารถซื้อที่นาที่ไร่ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำก็ยังไม่สายไปนะครับตราบใดที่แมงกะบี้นะครับ ยังมีลมหายใจอยู่นะทุกคนเนาะนะครับผม ไปนะทุกคนเนาะก็กลับไปที่รถดีกว่านะครับผมคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบสบายสบาย FC นะครับ ไม่เครียดนะครับ ได้มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม ก็รู้สึกผ่อนคลายนะ บุรีรัมย์เนี่ยก็มีที่ไร่ที่นาก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน รถก็จอดไปข้างหน้านะครับ เส้นทางนี้ก็มีรถสัญจรไปมานะข้าวสวยมากเลยนะทุกคน เสียงนกร้องนะครับ ก็มีรถวิ่งผ่านนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ